โอ้
กัน
บักลาเป็นจังได
ครับ
เออ
มานอนทุ่งนาเมื่อคืนนี่
เออได้ยินว่าผีหลอกบ่
แม่นครับ
เป็นจั่งใด
เบิ่นเมืองครับผมเมื่อคืนครับผมนอนอยู่เตียงเลยครับ
เออ
อือ
วันนี้ <laughs> เดี๋ยวบ่
เห็นผีเห็นเห็นจังไดเว้ามาโลด
อั่น ผมมันลุกขึ้นไปเยี่ยวครับยามมื้อคืน
อา
วันนี้ ผมแนมไปวันนี้ครับจั่งใดเห็นผู้เฒ่าครับ ถือกระตาย่างก้มโกมโกไหมครับ
อืม
อยู่ไสลูก
แรกผมก็ว่าโอ้คนหรือผู้ใดล่ะครับมันย่างตีสี่ตีห้าไหมครับ
ตีสี่ตีห้า
แม่นครับ
โอ
ในป่าเนี่ย้นะ
ยบ่แม่นคนอะไร
แม่นครับผมเลี้ยวเลี้ยวไปผมก็บ่หัวซาครับ ผมก็กลับมาปิดไฟนอน
หม้องอันคู่สาน่ะแม่
ปิดแต่นาฬิกา
โอ
เออลาน
้
แม่นครับ
พญานาคเฮานี่แหม่
เพิ่นบอกเลขบ่
แต่แต่บ่บอกครับแต่แต่ผมแบบ
มักตัวใดลูกมักตัวใดเลข
ผมมักศูนย์หกครับ
ศูนย์หก
ครับ
โอ
โอ้้ศูนย์หกน้องมักน้องผู้กันเนาะค่ะเนาะเอาเดี๋ยวสิติดตามน้องผู้กันอี
แม่นครับ
เออศูนย์หก
กรอบหนึ่งเด
เจอ้ผี
อค่ะ
ครับ
มานอนอยู่นี่เด้เดี๋ยวนี้ลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์เด้นี่
เออโอ้
แม่นครับ
นี่บ่ได้ว่าหมองอื่นเด้นี่ พี่น้อง
มัก ศูนย์หก บ่ลูก
มักศูนย์
แม่นครับ
โอ้ศูนย์หก
หก
เนาะพู่กัน
ศูนย์หกศูนย์เก้าเนาะ
อืม
ค่ะขอบคุณน้องผู้กันได้หลาย